กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะสำหรับเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี และติดตามความคืบหน้าในการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง ในส่วนของนบขไฟเขียวอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ยกเลิกไร่ละ 500 บาท ปุ๋ยคนละครึ่งก็ไม่มีแล้วนะคะ ปรับเปลี่ยนมาเป็นจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ไร่ละ 1,200 บาทค่ะ ไม่เกิน 10 ไร่ และทะเบียนเกษตรกรอย่าลืมลงทะเบียนปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันวันนี้นั้นมีข่าวด่วนมาฝากคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องประชาชนคนอำเภอพรหมพิรามและก็พี่น้องประชาชนคนอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับผมนพพลเหลืองทองนาราครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2เพื่อไทยพิษณุโลกคนพรหมพิรามครับอย่างนี้นะครับเอาเรื่องข้าวก่อนเลยเนาะนะครับทุกคนคงได้ยินใช่ไหมครับที่ทางอนุการตลาดเนี่ยนบขฝ่ายการตลาดเนี่ยพี่ชัยนิริตพันธ์เนี่ยพี่ชัยกล้วยเนี่ยนะครับ ก่อนที่แกจะออกเนี่ยแกก็ได้ประชุมและมีมติว่าสำหรับนาปีเนี่ยนะครับจะช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยนะครับไร่ละ 2,000 ผมก็โอเคไร่ละ 2,000 นะครับ ส่วนจากกี่ไร่นะครับณตอนนั้นก่อนนะครับส่วนจากกี่ไร่จะ10ไร่มี2เงื่อนไข10ไร่หรือ25ไร่เนี่ยนะครับ ต้องให้คณะใหญ่เขาจัดการนะครับแกก็เสนอไป ผมเองผมก็เสนอไปในส่วน25ไร่เหมือนกันนะครับแต่ผลปรากฏว่ามาหั่นเหลือ 1,000 พอวันที่26มิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยนบขคณะใหญ่ประชุมผมผิดหวังมาก นอกจากไม่ให้ 2,000 แล้วเนี่ยนะครับ แล้ว 1,000 ยังมาแยกย่อยว่า500จ่ายตรงให้กับเกษตรกร อีก500ซื้อปัจจัยการผลิตผ่านธกส.ผมไม่เห็นด้วยในประเด็นการอย่างนี้ ลดจาก 2,000 มาเหลือ 1,000 เนี่ยผมก็ ไม่ชอบใจละนะครับก็พูดกันตามตรง แต่ไอ้นั่นน่ะแย่ที่สุดเนี่ยคือไอ้ 1,000 แล้วมาแยกเป็น2ส่วนเนี่ย500กับ500เนี่ยก็สรุปแล้วเนี่ยนะครับก็คือผมเองเนี่ยได้มีโอกาสได้คุยกับท่านนายกรัฐมนตรีนะบอกคุยกันกับท่านนายกผมก็พูดตรงไปตรงมานะครับก็ไม่ได้อ้อมค้อมคือเรื่องของเรื่องมันก็เริ่มจากวันอังคารที่มีการประชุมพรรคแล้วนะครับผมคุยเรื่องข้าวนาปังก่อนลำดับแรกเลยไอ้เงิน 1,000 เนี่ย มันวันนี้ช้าเวลามาเนี่ย5 เดือนครึ่งแล้วผมก็บอกท่านนะท่านนายกก็เลยถามว่าแล้วกรอบระยะเวลาปกติเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ กว่าเงินจะไปถึงธกส.เนี่ย ผมก็รายงานท่านว่าประมาณ2 เดือน ท่านก็เลยสั่งเลขาท่านบอกว่าเดือนหนึ่งต้องจัดการให้เรียบร้อยเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลัง ส่งข้อความจะบอกทาง ทีมงานท่านนายกว่าให้นำเรียนท่านนายกด้วยว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งเนี่ยที่ผมเคยพูดนะครับว่า ปกติเนี่ยคือ2 เดือนนะครับจากอนุนบข มานบข.แล้วก็ไปคณะรัฐมนตรีใช่ไหมครับแล้วก็ต้องส่งไปที่ธกส.เนี่ย2 เดือนแต่ถ้า เราสามารถย่นระยะเวลาได้นะครับก็คือว่าอนุนบข.เนี่ยให้ประชุมตอนเช้าอย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆนะครับในเรื่องของการประหยัดห้วงเวลาแล้วบ่ายเนี่ยให้นบข.คณะใหญ่รอรับลูกเลย อย่างน้อยเนี่ยขั้นตอนตรงเนี้ย เชื่อไหมครับว่ามันย่นเวลาได้เป็นเดือนเดือนกว่าก็สรุปแล้วเที่ยวนี้ก็จะใช้เงินอยู่ทั้งหมด ประมาณ 7,100 ล้านนะครับเคลียร์นี้ให้เรียบร้อยเพราะมันนานมากแล้วต้องเห็นใจแล้วราคาข้าวก็อย่างนี้ด้วยอะไรด้วยก็นายกเขา โอนตระหนักมากนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยนายกก็ยังเชิญมีผมแล้วก็มีที่อยู่ที่คุกคีเรื่องเกษตรเนี่ยนะครับ5-6 คนก็ขึ้นไปคุยต่อวันรุ่งขึ้นแล้วก็คืออย่างนี้สรุปอย่างนี้เลยนะครับ ข้าวนาปังเนี่ย <coughs> ผมกล้าที่จะกำหนดเวลาเที่ยวนี้นะครับผมกล้าที่กำหนดเวลาเพราะว่า ก็ เนี่ยครับเต็ม2รูหูเนี่ยนะครับก็คุยกันแล้วอะไรกันแล้วนะครับก็คือประมาณ1 เดือนนะครับประมาณ1 เดือน นับจากนี้ไปเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคือธกส.ต้องพร้อมที่จะจ่ายเงินแต่ว่าไอ้ส่วนที่ว่าธกส.จะนัดแต่ละที่วันไหนอะไรยังไงอันนั้นเนี่ยรัฐบาลคงไม่ได้ไปก้าวก่ายนะครับเป็นหน้าที่ของธกส.เนี่ยที่จะต้องไปกำหนดเอานะครับอันนั้นเป็นการบริหารงานภายในธนาคารนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยคือตอนนี้ต้องเร่งเงินให้ถึงให้ครม.อนุมัติ การจ่ายเงินนะครับแล้วก็ถึงธกส.อันนั้นเนี่ยผมถือว่าจบเรื่องของรัฐบาลละนะครับผมแน่ใจเที่ยวนี้นะครับว่า1 เดือนนับจากนี้ไปเนี่ยธกส.จะต้องพร้อมจ่ายให้กับพี่น้องนะครับผมก็พยายามถึงที่สุดนะครับผมไอ้ช่วงที่ผมหายเงียบไปเนี่ยผมเองก็มีเรื่องนี้เรื่องข้าวเนี่ยนะครับที่หนักใจผมเองก็ต้องขอโทษ แทนพรรคด้วยนะครับแทนรัฐบาลด้วยที่ทุกอย่างล่าช้านะครับ
เมื่อวานที่ผ่านมาก็ได้มีการนำเรียนเสนอให้ทราบนะคะว่าคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตค่ะได้มีการเคาะเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต 2568/69 ไร่ละ 1,200 บาทไม่เกิน 10 ไร่ใช้งบประมาณสูงถึง 40,000 ล้านบาทส่วนไร่ละ 1,000 บาทเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังเตรียมรวบรวมข้อมูลข้อดีข้อเสียส่งเข้าที่ประชุมนบข.ชุดใหญ่พิจารณาอีกครั้งหนึ่งเป็นการยืนยันจากคุณอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็เป็นประธานในการประชุมเมื่อวานที่ผ่านมาถือว่าเป็นการประชุมเร่งด่วนแล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอคอยกันอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ได้มีการเห็นชอบอนุมัติโครงการไฟเขียวสนับสนุนนะคะในการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวซึ่งจะสนับสนุนนะคะไร่ละ 1,200 บาทเลยยกเลิกไปเลยไร่ละ500 บาทแล้วก็ปุ๋ยคนละครึ่งซึ่งการจ่ายเงินช่วยเหลือในครั้งนี้ครัวเรือนไม่เกิน10ไร่จำนวน 4.6 ล้านครัวเรือนที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรคาดว่าจะใช้งบประมาณอยู่ที่ 40,000 กว่าล้านบาทโดยหลังจากนี้จะมีการส่งเรื่องตรงนี้เข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายแล้วก็บริหารข้าวแห่งชาติเพราะว่าขั้นตอนในส่วนของคณะอนุนบข.การผลิตผ่านแล้วรอในส่วนของนบข.ชุดใหญ่หากนบข.ชุดใหญ่ผ่านตรงนี้ไร่ละ 1,200 บาทจะส่งต่อเข้าที่ประชุมครม.
หากครม.อนุมัติบอร์ดธกส.ประชุมค่ะแล้วก็เตรียมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนายินดีไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะแต่เรื่องนี้เรายังคงต้องตามกันอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดเลยละค่ะคุณผู้ชมนอกจากจะมีข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีแล้วเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังก็รอคอยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐเมื่อวันที่ผ่านมาก็มีการเสนอในเรื่องนี้แล้วก็มีอยู่ในวาระการประชุมนะคะส่วนโครงการช่วยเหลือเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนไม่เกิน10ไร่ยังคงต้องเป็นประเด็นที่จะต้องมีการถกเถียงยังต้องมีการพิจารณาตรวจสอบซึ่งที่ประชุมเมื่อวันที่ผ่านมายังไม่มีความเห็นชอบแต่อย่างใดเพราะว่าในส่วนของข้อมูลข้อดีข้อเสียของโครงการตัวเลขของชาวนาที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรมีสูงถึงประมาณ 850,000 ครัวเรือนเลยเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังซึ่งต้องใช้งบประมาณสูงถึง 7,200 ล้านบาทนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ต้องส่งต่อให้ทางนบข.ทบทวนพิจารณาอีกครั้งหนึ่งส่วนด้านนายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยคุณปราโมทเจริญศิลป์นะคะท่านก็บอกถึงความกังวลใจในส่วนของโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละ 1,000 บาทจำนวน 8.5 แสนครัวเรือนนี้แหละเพราะว่ายังไม่ได้รับความเห็นชอบจากการประชุมในวันนี้และยังต้องรอให้ทางนบข.ชุดใหญ่พิจารณาทบทวนอีกครั้งหนึ่งยอมรับว่าไม่พึงพอใจนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะต้องแบกรับภาระตรงนี้ไปอีกนานแค่ไหนเนื่องจากว่าขณะนี้ราคาข้าวตกต่ำวอนให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนั่นเองค่ะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคุณผู้ชมเลยสำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในส่วนของคุณอรรถกรได้ย้ำว่าตนได้ให้ที่ประชุมนะคะให้การสนับสนุนเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,500 บาทไม่เกิน10ไร่และให้ไปแล้วแต่ว่าในส่วนของที่ประชุมอนุมัติออกมาแล้วก็ไฟเขียวออกมาอยู่ที่ไร่ละ 1,200 บาทก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของเสียงส่วนใหญ่นั่นเองค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะก็เป็นการยืนยันจากคุณอรรถกรศิริลัทธยากรนะคะคลิปนี้นาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ